ทุกคนมื้อนี้จะพาทุกคนไปเก็บบลูเบอร์รี่อีกแล้วนะคะ สองวันที่แล้วนะไม่ได้ไปนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าในเมือง แล้วมื้อนี้ก็จะไปเก็บนะคะ แต่ว่าอากาศร้อนร้อนนะคะ สังเกตวันนี้นะ เอารถแดงไปนะคะ
What is this?
โอ้ย it's for
Huh?
a spray in นะคะ
No, you put there. I don't see.
Yeah, because because I rensa from the beginning I start uh, and then I put เมื่อนี้เอารถพ่อใหญ่ไป
Uh-huh.
แต่ว่าบ่รู้ว่าน้ำมันจะฮอดปั๊มหรือเปล่าจะไปเติมน้ำมันก่อนนะคะ โอเค
See.
Go we โอกวี รถวอลโว่กับขับนิ่มคือกันนะคะทุกคน You're very uh, quiet ท่านี่ไปค่ะเฮาไปสู้ชีวิตสู้สู้ <laughs> ตัวเตี้ยท่านี่
สวัสดีครับ See. Yeah.
มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วเศร้านะคะ
Blueberry. No, blueberry.
แล้วเศร้าย้อนว่าข่อยปล่อยไก่แล้วไก่ตัวหนึ่งน่ะไก่น้อยนะคะทุกคน อ่า แล่นเข้าไปในภูมิต้นดอกมะลิแล้วที่นี่หาบ่พ้อนะคะก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง แล้วข่อยก็เมื่อย <laughs> นะคะก็เลยปล่อยไว้แบบนั้นแล้วก็เลยเศร้าแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็มาเก็บบลูเบอร์รี่ส่งลูกค้านะคะ เฮ้ย สู้ชีวิตไปละค่ะทุกคนเมื่อนี้ก็ใช้รถแดงนะคะ <laughs>
See var vi svänga.
แต่
Vid trädet, björken.
Ja.
See, very good.
You're very good because the car is high. <laughs>
Ja.
Yeah, we can stand here.
I think you will care.
Yeah.
No, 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 här.
Ah, we can have coffee first.
I remember this tree, the dead tree.
Oh, okay. So
See, and here we go in. And then you go this side.
มาค่ะทุกคนบาท นี้
I'm gonna move the car.
จิบกาแฟก่อนน่ะ ก่อนเก็บบลูเบอรี่นะคะ เพราะว่าตอนออกจากบ้านนะอยากนำไก่น้อยได้บ่ได้จิบนะคะ ไก่น้อยพ่อใหญ่นะแลนแลนเข้าไปในภูมิต้นดอกมะลิแล้วหาบ่พ้อโอเค honey you can uh, turn back the car ปะค่ะบัดนี้เฮามาเก็บบลูเบอรี่ส่งลูกค้านะคะ ตอนนี้นะท่านได้พอห้าสิบกล่องแล้วค่ะ ใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วใกล้จะพอห้าสิบแล้ว แต่ว่าเพิ่นอยากได้ร้อยกล่อง ได้เท่าใดก็ให้เพิ่นเท่านั้นล่ะ เพราะว่าข่อยเมื่อยข่อยก็อยากทำความสะอาดบริเวณบ้าน คือกันทั้งอยากได้เงินนำนั่นล่ะ <laughs> ปะค่ะ มาค่ะทุกคนบาดเนี่ยมาสู้ชีวิตนำข่อยนะคะป่านี่นะงามงามเลยค่ะทุกคน เพียงแต่ว่ามันมีหินมีหยังก็สิแม่นฮอยหมูป่าเบิดละค่ะเนี่ยเบิ่งนี่ค่ะอะค่ะบัดนี้ข่อยบ่เว้าหลายเด้บาดนี้ข่อยเก็บเสร็จแล้วข่อยจังค่อยสิสิเว้า <laughs> นะคะโอ้ยนี่แหละค่ะ เก็บเสร็จแล้วจังค่อยคุยกันนะคะทุกคน เบิ่งป่าดูค่ะทุกคนมีตั้งแต่ก้อนหิน <laughs> แต่ว่าบลูเบอรี่นะหน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะ เบิ่งค่ะ หน่วยบักใหญ่เลย เบิ่งค่ะทุกคนห้องนี้นะเบิ่งนะคะ ลูกโตมากเพื่อค่ะ แต่ว่าต้นบลูเบอรี่หม่องนี้นะมันแห้งนะคะมันเลยต้นเตี้ยต้นต่ำแต่ว่าบลูเบอรี่หม่องอื่นน่ะอ่าที่อ่าชุ่มชื้นที่ต้นใหญ่ๆน่ะก็คือ ฝนตกแล้วก็มันเป็นลุ่มน้ำนะคะทุกคน มาค่ะมาเก็บซอยข่อยแน่มื้อนี้ว่าจะเอาจากห่างหกกล่องนะคะ เบิ่งสิได้หรือเปล่า มาค่ะทุกคนมาเก็บบลูเบอรี่ซอยข่อยแน่จังค่อยสิได้หลายๆไวๆหน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะ เพิ่นน่ะค่ะทุกคนเพิ่นน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆมื้อนี้เมื่อย <laughs> เมื่อยมื้อเช้านี้ไล่ไก่หาไก่น้อยนะคะก็เลยเมื่อยหน่วยใหญ่คักสะออนหน่วยใหญ่ค่ะทุกคนคอยเก็บไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะข้อยก็บอกลูกค้าอยู่ว่า เมื่อยยามใดก็สิเซานะคะทุกคน เพิ่นก็บอก เพิ่นก็บอกอยู่ว่าบ่เป็นหยังคันหาให้ได้ก็หาว่าซั้นค่ะ <laughs> แต่ว่าคันหาให้บ่ได้เพิ่นก็บ่ว่านะคะทุกคนข้อยว่าจะดันให้ถึงห้าสิบกล่องแล้วค่ะสำหรับเจ้านี่แต่ว่าก็มีอ่าเพื่อนบ้านอีกสองคนนะคะเพิ่นก็บอกอยู่ว่าหามาให้แหน่คนละสองกล่องอะค่ะเด้อค่ะทุกคนนี่แต่หน่วยใหญ่ๆก็อายุหลายแล้วเนาะค่ะห้าสิบสามปีแล้วทั้งเฮ็ดงานประจำทั้งเฮ็ดงานบ้านทั้งเฮ็ดงานสวนทั้งเก็บบลูเบอร์รี่มื้อเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็ซักผ้าซักแพรนะคะทุกคนซักผ้าสองรอบเฮ้เฮ้ยกแอเฮพ่อใหญ่หิวกระตามาแล้วค่ะหิวกระตากาแฟ Jättestora här.
Insect not bite you.
Nej, honey, be careful, många stone. Be careful, mycket stone.
Oh,
โอ้ ย
they bite me now.
โอ้ย but I have cream. โอ้ยอินอันนั้นกัดพ่อใหญ่ โอ้ย
Okay, there is cream.
โอเค Yeah, okay, I give you cream. เอาครีมให้พ่อใหญ่ทาก่อนค่ะ เฮ้ย
Ja.
เพิงเย็ดติ้ง
I know, they come hela tiden.
Wanna have นะ
Nej. Bye, go.
Yo. Coffee time ค่ะทุกคน
Mm.
มาค่ะ มาจิบกาแฟ
Maybe they like your cream.
They only they only come and smoke lukta but they cannot break.
Nej.
ส้มค่ะทุกคน
Ja.
กินส้มนะคะ Vill du ha?
<coughs>
Mm? I can see.
Vilket?
Mm. Okay.
Now it's raining.
Regna.
<laughs> Snart kväll.
Nej, ingen regn. Mm. Titta, det är stora. You see?
Va? Ja.
Mm.
Maybe keep that for tomorrow.
<laughs> Nej, Emma too. Have here.
And here? I don't know.
Mm. This one more time.
Något plocka här också.
Mm, not yet. I yeah, I done hair, but hair is I think is uh, pig eller uh,
Mm. Mm. They're coming.
they äta. I see shit.
Mm-hmm.
Maybe is uh, moose.
Deer,
Moose
moose.
is I I see the shit.
Ja, they eat the leaf.
Mm.
I think också.
Okay. No.
Kan
Kan ta och dricka.
Ja. Ah, vill du ha det?
Nej.
Okej.
You can take. Du kan ta den kopp.
Mm, you have a Coca-Cola.
Mm. Oj.
Ja, in the, in the
I remember it come one, one time here on the road, you remember?
You see?
Mm.
Last year เลย
Oh, two years ago maybe.
อืมใช่ใช่อ๋อ two years ago.
Because they have motorbike, they cannot driving on the road.
อืม อืม Yeah, the road over there.
Yeah, on the road there.
อ๋อ
Mm.
เสียงรถ รถมอเตอร์ไบค์เขาแข่งกัน
Mm. Looking news, but never news. Samma hela tiden.
Okay, honey. I wanna phone this one.
Va? Ja, hur många till?
It's maybe two uh two two กงนะ
Två gånger.
อ๋อ Okay, you can sit here.
Yeah, you can take that.
Yeah. เบิ่งค่ะทุกคน ลวกใหญ่ๆนะคะ เพื่อนนะคะ มามาทุกคนมาเก็บขายเอาเงินนำกันนะคะ นะคะ
I see it's very much blåbär here.
อ๋อ
Big one.
Jättestora.
Ja, why we miss this one? <laughs>
<laughs>
Ja. But where is the car?
The guy over there.
<laughs> Ja. You get this full now.
Ja, nästan full.
Mm. But the question is, where is the chicken?
<laughs>
Why she ran away? He ran away, or what?
You think it's uh,
I don't know. I ask uh, the woman if if they come from the same uh, chicken, höna, hen.
uh
Yeah, because it's very different size.
yeah, but maybe it's uh the not not the woman, not not.
Two very small and two very big.
Mm.
No, I don't know. Okay, doesn't matter. Can buy a new one. I don't want to have to.
Okay.
If we let the chicken go out, you think what's gonna happen? Nej, the big one.
I I think I think they're so small and then they
Det, ja.
they don't uh, uh, fly
Nej.
and then but it's just
But I think she be tired and she sit there and hide herself
yeah
somewhere.
yeah she hide
Ja. Crazy time. It's very much löv också.
There.
Där.
อ๋อ
It start raining now.
พ่อใหญ่ฝรั่ง หลงทางแล้วย่างไปพุ่นนะคะทุกคน โอ้ยก็ลิตวนฝนตกนะคะก็เล็กต้องกลับก่อนฝนตกลิ้นแล้ว โอเค ไอพอกันลิตเมียแห่ฮันนี่แน่บอระลิ ตน
Det börjar regna sig.
โอเค โอเค โอ้ก็ยังหัวพ่อใหญ่ตวนพ่อใหญ่ หลงทางเลยย่างเข้าไปในป่าพุ่นเว้ยเอิ้นน้ำกับทัน
Eller vad säger du, F C?
นะคะทุกคนจิบกาแฟอีกนิดนึงแล้วก็กลับบ้านนะคะเมื่อนี้ได้ ถังหนึ่งกับกล่องหนึ่งนี่แหละค่ะกะสิ
You
อยู่ประมาณสี่สี่กล่องหมดครบ
you take the cup?
Vilken kopp?
Kopp till Buddha.
You you say you take it อันแน่
Yeah, I know what it is. Good that we have a B here, and I, I be working to to the road, and then I thinking, where are we?
อืม
<laughs>
พ่อใหญ่แล้วหลงทางนะคะแล้วว่ามันหลง
I don't know why. Because I sit looking this way, and then okay.
อ่า <laughs> โอเค we go home.
Vi fika eller? Du är färdig?
Yeah. Färdigt redan.
Nej, okej. Du är gammal.
กลับบ้านกันเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ขอบบุญขอบคุณที่ให้ลูกได้เก็บบลูเบอรี่ได้ถังหนึ่งกับกับอีกกล่องหนึ่งแล้วมือใหม่จะมาใหม่คือเก่าล่ะค่ะปกปักลูกรักษาให้ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อปู่เด้อ
I eat no.
See, now it's tyst.
<laughs> Yeah.
Ja, I,
Så ฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคนมาฮอดบ้านฝนบ่ตกนะคะ
Jaha, ja.
<laughs> มื้อนี้ได้ถังหนึ่งกับ
Mm.
กับกล่องหนึ่งนี่แหละค่ะทุกคนเพราะว่าว่าจะเก็บให้เต็มสองถังแต่ฝนตกดินก่อนเลยมาบ้าน
Mm.
นี่แหละค่ะได้ถังหนึ่งกับอันนี้ก็สิได้กล่องหนึ่งนั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยฝ้าวทำความสะอาดอ่าให้ได้สองกล่องกันนะคะเพราะว่าอ่าเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนน่ะจะเอาไปให้ญาติที่อยู่อ่าบ้านพักคนชรานะคะตอนหกโมงแลงตอนนี้ก็สี่โมงแลงแล้วนะคะเพราะว่าทำความสะอาดกล่องหนึ่งน่ะกล่องหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้เวลาน่ะเป็นชั่วโมงเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะค่อยคุยกันนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะเอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย